สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับสมการที่สี่ไอ้หนุ่มรถไถ เช้าวันที่สิบเอ็ดเดือนห้าปีที่แล้วช่วงก่อนเจ็ดโมงเช้า มีรถยนต์ต่างถิ่นคันหนึ่ง ขับเข้ามาในหมู่บ้าน เป้าหมายของคนในรถ คือบ้านหลังหนึ่ง ของบ้านสามหลังเพื่อภารกิจบางอย่าง แต่พลันเมื่อรถต่างถิ่น ขับเข้ามาใกล้จะถึงบ้านเป้าหมาย มองเห็นหลังไวๆสามีภรรยาเจ้าของบ้าน โดยชายผู้เป็นสามี ใส่เสื้อสีส้ม ส่วนหญิงที่เป็นภรรยาแต่งกายไม่ชัดเจน ซ้อนมอเตอร์ไซค์ที่สามีเป็นคนขับ ออกไปจากบ้าน รถของผู้มาเยือนจึงมาจอดบริเวณบ้านเป้าหมายนั้น หวังว่าสามีภรรยา คงแค่ไปซื้อของเดี๋ยวก็กลับมาจะได้คุยธุระให้เสร็จสิ้นไปในช่วงที่จอดรถ คนในรถมองไปที่บ้านของสามีภรรยาคู่นี้ เห็นรถไถนาจอดสนิทอยู่บริเวณบ้านไม่ได้ไปรับจ้างไถนา หรือออกไปไถนาในช่วงระยะเวลานั้น แต่จากข่าวที่สื่อต่างๆนำเสนอเจ้าของรถไถนา โดยศรีภรรยาให้ข่าวยืนยัน นอนยันว่า สามีได้รับจ้างไปไถนา ให้คนในหมู่บ้านตั้งแต่เวลาเช้าจนถึงสิบโมงกว่าๆโดยมีพยานเป็นหญิงให้การยืนยันสนับสนุนว่าเห็นไอ้หนุ่มรถไถไถนาอยู่จริง แต่เห็น ในระยะห่างเกือบ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตร นับว่าพยานคนดังกล่าวสายตาเป็นเลิศเพราะวันนี้ทนายแค่ขับรถกลางวัน มองไป สามถึงสี่ร้อย เมตรก็มองไม่ออกแล้ว ว่าเป็นใคร แต่นี่มองเห็นถึง เจ็ดถึงแปดร้อย เมตร เห็นไอ้หนุ่มรถไถกำลังไถนาพยานคนนี้ตาวิเศษจริงๆ
ความคืบหน้าล่าสุดทนายอุทัย ได้โพสต์คลิปวิดีโอ ชื่อว่าทนายใหม่นะครับโดยมีเนื้อหาดังนี้ วันนี้เห็นคลุกกลุ่นกันนะครับ ทั้งเรื่องของเรื่องที่เท มีการเทกันแต่ผมนี่ให้น้ำหนักไปกับที่ทนายคนใหม่ว่า ประเด็นคดีเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องคดีเนี่ยข้อสำคัญคือจำเลยต้องมีทนายนะ ผมก็ย้อนไปหน่อยกับคดีของชัยพลเนี่ยคดีชัยพลเป็นคดี ที่อัตราโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตต้องมีทนายนะ ถ้าสมมุติว่าศาล ขึ้นศาลศาลต้องถามว่าจำเลยมีทนายไหม ถ้าเริ่มแรกเลยเนี่ย ที่ไม่มีน่ะเพราะว่าคดีอย่างนี้เนี่ย จำเลยต้องมีทนาย อันนี้เนี่ยผมก็เป็นคลิปที่ตอบเม้นด้วยว่า มีหลายเม้นบอกว่าจำเลยเนี่ย ว่าความเองได้ไหม ก็คือสู้คดีโดยไม่มีทนายเลย ไม่ได้นะครับเพราะกฎหมายกำหนดไว้ว่าให้มีทนายถ้าไม่มีทนายให้ศาลจัดหาให้นะเพราะว่าอัตราโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต ไขข้อข้องใจกันตรงนี้ก่อนพอเสร็จแล้วมาดูเรื่องของทนายคนใหม่ มีข้อจำกัดเหมือนที่ผมเคยเรียนแล้วว่าศาลกำหนดให้ ในคดีนี้นะสั่งเมื่อครั้งที่แล้วศาลกำหนดให้ส่งเกี่ยวกับพวกเอกสารที่จะเป็นคำแถลงว่าพยานคนไหนจะเบิกความถึงเรื่องอะไรเนี่ยก่อนวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องทำคำร้องตรงนี้ไปก่อนแต่ถ้าประมวลกันแล้วก็คือ ทีมทนายยังอยู่ ถ้าอยู่ในสำนวน ยังอยู่นะ เพราะว่ายังไม่ได้ถอนเห็นแว่วๆมาว่าจะมาถอนวันที่สิบเก้านี้นะครับ ทีมทนายที่ทนายตั้มเป็นทนายอยู่นะ เมื่อถอนเสร็จ ศาล ถึงจะรู้ว่าจำเลยไม่มีทนายแล้วซึ่ง ก็จะไปบวกกับที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับว่าคดีนี้ต้องมีทนายนะครับ เมื่อไหร่ที่ไม่มีทนายศาลจะดำเนินการกระบวนการพิจารณาต่อไปไม่ได้เลยนะครับ ต้องหยุดแม้จะเป็นคำที่ตัวเองกำหนดไว้แล้วก็ตามเพราะว่าทนายของจำเลยไม่มีความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เกียรติมีไว้สำหรับคนที่มีเกียรติ ก็สมเกียรติไงปลอน่าเบื่อกับเกียรติที่จอมปลอมจัง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์ของทนายถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับคนแรกบอกว่าระวังคนบางคนจะไม่ให้เกียรตินะครับ ถัดมานะครับบอกว่าค่ะถึงใครจะไม่ให้เกียรติเราแต่เราให้เกียรติเขา ก็เท่ากับเราให้เกียรติตัวเราเองค่ะถัดมานะครับบอกว่าค่ะเรารักนับถือท่านทนายสมเกียรติมากถึงแม้เพิ่งจะติดตามท่านทนายมาได้เกือบปี ดูออกว่าท่านเป็นคนดีค่ะและให้เกียรติยกย่องท่านทนายสมเกียรติค่ะท่านคือทนายของประชาชนโดยแท้จริงค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าทนายแกให้เกียรติทุกคนครับผมรู้จักกันมานานถัดมานะครับบอกว่าจริงค่ะท่านทนายเกียรติมีไว้กับคนที่มีเกียรติและคนที่รู้จักให้เกียรติคนอื่นค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าท่านทนายสมเกียรติพูดถูกท่านไม่เคยพูดดูหมิ่นคนอื่นไม่เหมือนทนายบางคนที่มีศีลแค่พูดออกจากปากว่าสวดมนต์ทุกวันเดินจงกรมเป็นนิจนั่งสมาธิ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้แต่ทำไมเหยียดหยามซ้ำเติมคนที่กำลังจะจมน้ำได้ลงคอถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะท่านทนาย ถัดมานะครับบอกว่า ให้เกียรติตัวเองคือการ ให้เกียรติผู้อื่นให้เกียรติผู้อื่นก็คือการให้เกียรติตัวเองแล้วจะดีเองครับถัดมานะครับบอกว่า เกียรติมีไว้สำหรับท่าน คนที่ น่าให้เกียรติแต่เกียรติมีไว้สำหรับคนที่น่ารังเกียจหรือพวกที่มีหัวไว้ ตั้งบ่าค่ะ คุณทนายเป็นกำลังใจให้นะคะ ถัดมานะครับบอกว่า ระวัง อกหักเด้อท่านบางคนชอบทำเด่นจนลืมให้เกียรติถัดมานะครับบอกว่าสู้ค่ะท่านทนายรักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมอบความสุขให้ประชาชน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของเฮียเด นินนาคาซึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอโดยพูดในคลิปไว้ว่า ทนายที่เท กับทนายที่ไม่รับเนี่ย เขารู้จักกันพูดแค่นี้แหละ แล้วก็ทนายอ่ะมีเยอะประเทศไทย แปดหมื่น กว่าคน ไม่ต้องเสียใจ และทะแนะออกมาบอกว่าลุงรับบริจาค ผมจำได้ว่าตอนน้องแอปเปิลเสียเนี่ย ไม่ใช่ลุงนะ ที่ไปโพสต์รับบริจาค ในเพจมุกดาหาร ส่วนทนายชุดแรกที่มาทำคดีให้ลุงก็ให้เปิดรับบริจาคครับเข้ามูลนิธิ ผมถามว่ามันต่างอะไรกันลุงไม่ได้เปิดรับบริจาคเลยสองครั้งแรกในอดีตตอนน้องเสียก็ไม่ใช่ลุง ตอนมีทนาย มีชุดทนายก็ไม่ใช่ลุง ใครเห็นด้วยแค่นี้ก็รู้แล้วว่า ควรจะช่วยชัยพลไหม เห็นด้วยกดตองหนึ่งถูกไหม ยายโบนัส แค่นี้ก็รู้แล้ว ว่าลุงไม่ผิด พวกคุณมาหาแดกกับชีวิตลุง ชัดๆเลยอ่ะ ใช่ไหมพี่คำพา แม่คำพา มอมแคกแคก คุณมาหาแดก กับน้องแอปเปิลกับลุงชัดๆเลย ดันออกมาพูดเมื่อวานนี้ ว่าลุงมีแผนเหนือเมฆ ที่จะมาเอาตังค์ เขายังไม่ได้รับบริจาคเลย บอกว่าลุงมาเหนือเมฆ จะเอาทนายคนนี้เพราะอยากรับบริจาค อดีตไม่เคย นอกจากสร้างปู่ ซึ่งก็ไปจ่ายภาษีเรียบร้อยแล้ว กับสร้างพื้น เพราะลุงล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปว่าคนอื่น คุณจำไว้เลยนะ คนที่มันไปด่าคนอื่นน่ะ ว่าคนอื่นน่ะ มันเคยทำ พูดได้เป็นฉากเลย สมองมันก็คิดแต่เรื่องนั้น ใครเห็นด้วยกดตองสอง นี่ผมว่าทิ้งลุงไม่ได้ ผมน่ะมีปัญญาพอสมควร คุณพูดอะไรผมไม่เคลิ้ม และบอกว่าจะประหารชีวิตลุง ประหารบ้านพ่อคุณเหรอ ประเทศไทยไม่มีโทษประหารชีวิตตั้งนานแล้ว